สวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพทุกท่านครับ กลับมาพบกันอีกครั้งหนึ่งครับในวันนี้ที่ช่อง BLCI Channel ความรู้มีไว้เป็นวิทยาทานประสบการณ์มีไว้ถ่ายทอดนะครับ วันนี้ก็จะกลับมาพูดคุยกับท่านผู้ชมนะครับยังอยู่ที่บ้านนะครับ เพื่อที่จะรักษาความปลอดภัยสุขภาพอนามัยนะครับ จะพูดคุยในบทที่ 6 ซึ่งเป็นเรื่องเกี่ยวกับการเจรจาต่อรอง ของวิชาการพนักงานสัมพันธ์หรือการแรงงานสัมพันธ์นะครับ คราวที่แล้วเราพูดกันถึงบทที่ 6 ตอนที่ 9 นะครับวันนี้เราจะมาพูดถึงตอนที่ 10 บทที่ 6 เป็นเรื่องที่เกี่ยวกับการเจรจาต่อรองเป็นเรื่องการเจรจาต่อรองนะครับทางด้านแรงงาน คราวที่แล้วเราพูดถึงการวางแผนนะครับเราได้แผนละนะครับ ขั้นที่ 2 วันนี้จะพูดขั้นที่2นะขั้นที่ 1 การวางแผนขั้นที่ 2 เป็นการเตรียมการครับ การเตรียมการ การทำแผนนี้เราก็จะต้องมีการอัปเดตแผนเรื่อยๆนะครับเพราะว่าแผนก็จะประกอบไปด้วยข้อมูลต่างๆอย่างที่ผมได้พูดคุยไปคราวที่แล้ว นี่การเตรียมการนี้ก็เมื่อใกล้วันกำหนด ที่จะมีการยื่นข้อเรียกร้องเนี่ยนะครับก็คือใกล้ครบกำหนด อายุของข้อตกลงเกี่ยวกับสภาพการจ้างที่ได้ทำกันไว้นะครับ ซึ่ง เราก็จะต้องเตรียมการนะครับเพื่อที่จะรับข้อเรียกร้องเตรียมการเพื่อที่จะทำการเจรจาต่อรองนะครับ การเตรียมการก็มีหลายอย่างครับเตรียมการก็มีหลายอย่าง ก็คือจะต้องเอาแผนที่เราทำไว้นั่นแหละครับมาอัปเดต มาเพิ่มเติมข้อมูลมาปรับปรุง ให้ทันสมัยให้ข้อมูลเนี่ยล่าสุดนะครับ แล้วก็เตรียมเพื่อที่จะ รับ ข้อเรียกร้องนะครับหรือข้อเสนอ ในการเตรียมการนี้เราก็จะต้องคาดการณ์ว่า ข้อเรียกร้องที่จะมีมาที่จะเกิดขึ้นใน ปีนี้นะครับจะมีอะไรบ้าง โดยดูสภาพแวดล้อมต่างๆนะครับ จากนั้นก็จะต้องมี ซักซ้อมทีมการเจรจานะครับ อาจจะต้องมีการ ฝึกอบรมนะครับ นะฮะผู้ที่เข้ามาอยู่ในทีมใหม่ผู้ที่ผ่านสังเวียนเจรจามาแล้วเนี่ยก็อาจจะมีการซักซ้อมกันเล็กน้อยแต่ถ้าว่าผู้ที่เข้ามาร่วมใหม่อาจจะต้องมีการฝึกอบรมมีการเทรนนะครับมีการ จัดสัมมนาฝึกอบรมเพื่อที่จะ ให้เข้าใจกระบวนการและเข้าใจลักษณะของการเจรจาต่อรอง ให้เข้าใจคู่ที่จะมาเจรจาต่อรองกับเรานะครับ ว่ามีธรรมชาติเป็นอย่างไร และมีลักษณะอย่างไร และการที่จะพูดจะจาการจะ นำเสนอจะทำอย่างไร อาจจะต้องมีการฝึกวิธีที่เขาเรียกว่าเป็น role play นะ role play ก็หมายความว่า ฝึกแสดงนะครับ แบ่งฝ่ายหนึ่งเป็นสหภาพแรงงานฝ่ายหนึ่งเป็นฝ่ายจัดการ แล้วก็ตั้งทีมมานั่งเจรจากัน เอาข้อเรียกร้องสมมุติขึ้นมา ว่าฝ่ายที่เป็น ที่ทำหน้าที่เป็นฝ่ายจัดการก็ทีมหนึ่งฝ่ายหน้าที่ที่เป็นฝ่ายสหภาพแรงงานก็ทีมหนึ่งแล้วเอาข้อเรียกร้องสมมุตินั่นมาแล้วก็มาฝึกทำการเจรจาต่อรองกันนะครับ เพื่อที่จะให้สามารถที่จะ ทำการเจรจาต่อรองเนี่ยได้ผลอย่างเต็มที่นะครับ ซักซ้อมทีมเจรจาต่อรองนะครับ แล้วก็ ต้องไปดูนะครับเรื่องการนัดหมาย แผน Action Plan เราตั้งไว้ว่าจะใช้เวลานานเท่าไหร่นะครับ แล้วก็เราจะนัดหมายอย่างไร เรื่องสถานที่ในการเจรจานั้นจะใช้ที่ไหนนะครับ ก็มีข้อดีข้อเสียนะครับ ถ้าใช้ในบริษัทก็สะดวกนะฮะ แต่ว่าอาจจะ มีความเสี่ยงอยู่บ้าง ในเรื่องของการสื่อข่าวสารเรื่องการสร้างข่าวลือหรืออาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นได้นะครับ หรืออาจจะไปเจรจากันภายนอกนะนี่ก็แล้วแต่นะครับ เพราะนั้นก็ขึ้นอยู่กับสภาพแวดล้อมขึ้นอยู่ความสัมพันธ์อันดี ระหว่างฝ่ายจัดการกับสหภาพแรงงาน หรือลูกจ้างนายจ้างเนี่ยถ้าความสัมพันธ์ดีเนี่ยอะไรมันก็ดีนะครับ ถ้าความสัมพันธ์ไม่ดีเนี่ยก็ต้องระมัดระวังนะครับ ต้องมีการเตรียมการป้องกันเอาไว้ เพื่อไม่ให้เกิดความเสียหายนะครับ เรื่องของสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆนะครับ ห้องประชุม ห้องน้ำห้องท่านะอาหารการกินเบรกอะไรต่างๆเนี่ยนะครับ เราจะเตรียมการอย่างไรจะทำอย่างไร นี่ก็ขึ้นอยู่กับวัฒนธรรมหรือความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันนะครับ ผมคิดว่าถ้าหากว่าได้มีการเจรจากันมาเป็นประจำความสัมพันธ์ที่ดีเรารักษาไว้ก็จะทำให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีและสามารถที่จะพูดคุยกันได้ง่ายขึ้นนะครับ สิ่งที่สำคัญก็คือ การเตรียมการทางด้านการสื่อสารนะครับ การสื่อสารอย่างเช่น ฝ่ายจัดการหัวหน้างานก็จะต้องรับรู้รับทราบนะครับ อาจจะมีหนังสือเวียน หรืออาจจะมีการประชุม พร้อมกันเลยทีเดียว หรืออาจจะมีการประชุมผู้บริหารแล้วก็ไปประชุมต่อ ส่งข่าว เพราะอะไรครับ เพราะว่าในระหว่างการเจรจาเนี่ย ทั้งฝ่ายสหภาพแรงงานก็จะมีการเตรียมการเช่นเดียวกัน ก็จะมีการสื่อข่าวสารให้กับสมาชิกได้รับทราบได้รับรู้ว่าจะมีการเจรจาต่อรองกันในประเด็นนี้อย่างนี้อย่างนี้นะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยอาจจะก่อให้เกิดความ สับสนวุ่นวายได้ถ้าหากว่าการสื่อสารไม่แน่นอนไม่ชัดเจนนะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องมีการเตรียมการทางด้านการสื่อสาร ทั้งกับฝ่ายจัดการและฝ่ายพนักงานนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ย ฝ่ายบริหารหรือฝ่ายจัดการเนี่ยมีภารกิจมากฝ่ายสหภาพแรงงานเนี่ยเขาก็จะมีการสื่อสารกับสมาชิกของเขาแต่ว่าฝ่ายจัดการเนี่ยจะต้องสื่อสารกับผู้บริหารและหัวหน้างาน รวมไปทั้งถึงพนักงานด้วยนะครับเพื่อจะให้เกิดความเข้าใจที่ตรงกันนะฮะเพราะนั้นก็ต้องเตรียมทีม การสื่อสารนะฮะการออกข่าวสารจะต้องรวดเร็วทันเวลานะครับ การซักซ้อม นะครับ ทีมเจรจานี่ผมพูดไปละนะครับอาจจะต้องมีการซักซ้อมแผนฉุกเฉินนะครับ สมมติถ้ามีการปิดกั้นประตูโรงงานขึ้นมาเนี่ยทางออกจะเป็นยังไงรปภ.นะฮะฝ่ายรักษาความปลอดภัยเนี่ยจะทำยังไง นะครับเพราะฉะนั้นจะต้องมีการส่งข่าวสารเคยมีนะครับ ที่โรงงานถูกปิดล้อมแล้วก็ไม่สามารถเข้าออกได้เนี่ย จะต้องใช้เฮลิคอปเตอร์ ไปส่งข้าวปลาอาหารกัน <laughs> ไปส่งข่าวสารกันนะครับเพราะฉะนั้นเรื่องแผนฉุกเฉินเนี่ยเป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะฉะนั้นต้องเตรียมการไว้อย่าประมาทครับ ไม่ประมาทเป็นสิ่งที่ดีที่สุดเตรียมพร้อมเอาไว้นะครับไม่ได้เสียหายอะไรนะครับ แล้วก็ ที่สำคัญอีกอย่างก็คือ เรื่องของการเตรียมการ ในการที่จะ รับข้อเรียกร้องนะครับ ว่า ฝ่ายสหภาพแรงงานหรือฝ่ายลูกจ้างเนี่ยจะมีผู้แทนมา ส่งข้อเรียกร้อง รับข้อเรียกร้องนะครับ แล้วก็เพื่อสร้างความสัมพันธ์อันดีนะฮะ ในการเจรจาต่อรองจะได้ตกลงกันได้และจะสามารถ เจรจากันได้ด้วยดีจะสามารถอยู่ร่วมกันได้ด้วยดีเนี่ยนะครับก็ควรจะสร้างบรรยากาศที่ดีสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรนะครับในการรับข้อเรียกร้องนะฮะ ในการรับข้อเรียกร้องเนี่ยมาแล้วเนี่ยทางกฎหมายก็เขียนเอาไว้ว่า จะต้อง ฝ่ายรับข้อเรียกร้อง นะครับผมสมมุติไปแล้วเมื่อตอนต้นว่าจะพูดในนามในฐานะของฝ่ายจัดการ สหภาพแรงงานหรือฝ่ายลูกจ้างเนี่ยมายื่นข้อเรียกร้องนะครับฝ่ายจัดการก็รับเอาไว้ แล้วก็ กฎหมายบอกว่าเมื่อรับข้อเรียกร้องแล้วเนี่ยจะต้องมีการนัดหมายให้มีการเจรจากันเนี่ย ภายใน3วันนะครับภายใน3วัน นะครับนัดแรกนะครับ ไม่จำเป็นจะต้องเจรจาให้จบในนัดแรกนัดเดียว เพราะนั้นเนี่ยก็ เป็นการเตรียมการที่จะนัดหมาย ว่าจะใช้สถานที่ที่ไหน แล้วก็เวลาเท่าไหร่ นะครับแล้วจะมีใครเข้ามาบ้างนะครับ ในการยื่นข้อเรียกร้องนั้นเนี่ยทางฝ่ายลูกจ้างก็จะมีแจ้งชื่อ ผู้ที่เป็นผู้เจรจาต่อรองเนี่ยมาเสร็จสรรพนะครับ แล้วก็จะมีการแจ้งชื่อที่ปรึกษา ที่จะมาเป็นที่ปรึกษาในการเจรจาต่อรองเนี่ยด้วยนะครับไม่เกิน2คนนะฮะ ที่ปรึกษาเนี่ยก็จะเข้า เจรจา ด้วยได้นะครับ เมื่อฝ่าย นายจ้างได้รับข้อเรียกร้องแล้วก็จะมีหนังสือแจ้งไป ว่าจะนัดหมายในการเจรจานัดแรกเนี่ย วันเวลาสถานที่พร้อมทั้งแจ้งชื่อ ทีมเจรจาของทางฝ่ายนายจ้างทางฝ่ายจัดการนี้ไปด้วยนะครับ แล้วก็ส่งให้กับ ทาง ฝ่ายสหภาพแรงงานหรือฝ่ายลูกจ้าง ได้รับรู้รับทราบ แล้วก็จะมีการสื่อข่าวสารให้กับฝ่ายจัดการแล้วก็พนักงานนะครับได้รับทราบว่าทางฝ่ายบริษัทเนี่ยได้รับข้อเรียกร้องไว้แล้ว แล้วก็ได้มีการนัดหมายในการเจรจา นัดแรก ในวันที่เท่านั้นเท่านี้ เวลาเท่านั้นเท่านี้ที่สถานที่ นะครับเพื่อที่จะให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบ เพราะว่าถ้าหากว่าเราไม่มีการสื่อข่าวสารเนี่ย มันก็อาจจะมี ข่าวลือหรืออาจจะมีการส่งข่าวที่ผิดพลาดแล้วก็อาจจะก่อให้เกิดความวุ่นวายขึ้นได้นะครับเพราะฉะนั้นเราสื่อสารอย่างตรงไปตรงมา ก็จะทำให้ทุกคนได้รับรู้รับทราบข่าวสารนะไปพร้อมๆกันอย่างเดียวกันนะครับ เพราะฉะนั้น ก็มีการนัดหมาย นะครับวันเวลาสถานที่นะนัดแรกนะครับ ในการเจรจานัดแรกเนี่ย ทางฝ่ายแต่ละฝ่ายก็ต้องเตรียมการให้ดีนะครับ ซักซ้อมกันให้ดีนะครับใครเป็นหัวหน้าทีม ใครเป็น ผู้พูดนะครับเป็นโฆษกหรือใครเป็นผู้จดบันทึกนะครับเสร็จเรียบร้อย ก็ต้องมีการซักซ้อมมีการเตรียมการ ทั้งฝ่ายจัดการผู้รับข้อเรียกร้องเนี่ยก็จะต้องมีการ เตรียมมีการวิเคราะห์ข้อเรียกร้องนะครับว่า ข้อเรียกร้องที่เรียกร้องมาที่ยื่นมาทั้งหมดเนี่ยมีกี่ข้อ มีอะไรบ้าง แล้วก็จะมีการวิเคราะห์ ถ้าหากว่า ให้ ตามที่เรียกร้องมาแล้วเนี่ย จะเป็นมูลค่าเท่าไหร่ บริษัทจะต้องจ่ายเพิ่มขึ้นอีกเท่าไหร่นะครับในแต่ละปีนะครับ แล้วจะเป็นการเพิ่มต้นทุนขึ้นไปอีกเท่าไหร่ แล้วก็จะนำไปสู่ การลดผลกำไรลงมากน้อยแค่ไหนอย่างไรต้องดูผลกระทบนะครับ ต้องวิเคราะห์ต้องประเมินนะครับเสร็จเรียบร้อยก็อาจจะแยกนะครับเป็น ประเภทที่ อาจจะแยกเป็น3กลุ่มก็ได้นะครับกลุ่มหนึ่งก็คือ กลุ่มที่เรียกร้องที่จำเป็นจริงๆนะครับ อันนี้ก็เป็นประเด็นที่จะต้องนำมาวิเคราะห์นะครับว่าสหภาพแรงงานนี้เรียกร้องตรงนี้จริงๆนะครับเป็นความต้องการของพนักงานจริงๆของสมาชิกจริงๆนะครับเพราะฉะนั้นประเด็น กลุ่มนี้เป็นกลุ่มที่หลีกเลี่ยงไม่ได้จะต้องมีการเจรจาต่อรองอย่างแน่นอนนะครับ กลุ่มที่2เนี่ยอาจจะเป็นการ ร้องมาเพื่อต่อนะครับร้องมาเพื่อต่อ หรือร้องเอาไว้เป็นแลกเปลี่ยนนะครับ เอาไว้เป็นข้อแลกเปลี่ยนนะอันนี้ก็ต้องดูนะครับกลุ่มที่3นี่ก็ เป็นสิ่งที่ยื่นมานะฮะอาจจะไม่ได้คาดการว่าจะต้องได้แต่ว่า เอาเข้าไว้ เป็นฐานไว้ก่อนนะครับถ้าสมมติว่ามีการแลกเปลี่ยน มีการที่จะต้อง ยกเลิกมีการถอนหรือต่างฝ่ายต่าง ถอนหรือมีจุดร่วมกันอะไรต่างๆเหล่านี้นะครับ ที่สำคัญเนี่ยก็ดูกลุ่มแรกเป็นหลักนะครับ แต่ว่ากลุ่มที่2ที่3เนี่ยก็เป็นสิ่งที่จะต้องคำนึงถึงเช่นเดียวกันนะครับเพราะบางครั้ง กลุ่มแรกไม่ได้เนี่ยกลุ่มที่2อาจจะกลายมาเป็นตัวยืนนะครับอย่างนี้เป็นต้นเพราะฉะนั้นก็จะต้องมีการวิเคราะห์นะครับถึงตัวเลขวิเคราะห์ถึงผลกระทบวิเคราะห์ ว่า ส่วนไหนนะครับ จะเป็นอย่างไรนะครับ ที่สำคัญเนี่ยในการเตรียมการเนี่ย ก็คือจะต้องหาข้อมูลข่าวสารนะครับ ข่าวสารนี่เป็นเรื่องที่สำคัญมากครับ อาจจะต้องมีนักสืบนะครับ ทั้งสองฝ่ายก็จะมีการหาข้อมูล ฝ่ายนายจ้างก็หาข้อมูลฝ่ายสหภาพแรงงานก็หาข้อมูลเพราะฉะนั้นก็ ต้องมี ผู้สื่อข่าวสารต้องเก็บข้อมูลต้องอะไรต่างๆเพื่อมาประกอบในการวิเคราะห์เพื่อจะตั้งเป็นฐานในการเจรจานะครับ ซึ่ง การเตรียมการนี้ ก็เมื่อประเมินเรียบร้อยแล้วก็ควรจะได้มีการ ประชุมหรือ ในการวิเคราะห์เนี่ยอาจจะใช้ทีมเจรจานะครับ เป็นผู้ประเมินเป็นผู้วิเคราะห์ ร่วมกันนะครับประชุมกันนะประชุมทีม หรือจะให้ฝ่ายการเงินเป็นผู้วิเคราะห์นะแต่โดยทั่วไปแล้วฝ่ายการเงินก็จะอยู่ในทีมเจรจาอยู่แล้วนะครับเพราะฉะนั้นทางที่ดีผมคิดว่าเพื่อไม่เสียเวลา ในการวิเคราะห์ข้อเรียกร้องในการประเมินเนี่ยนะครับก็อาจจะใช้การประชุมทีมเจรจานั่นแหละนะครับแล้วก็ มีความเห็นพ้องต้องกันแล้วก็ กำหนดนะครับประเด็น เพื่อที่จะไปเริ่มในการเจรจาต่อไปนะครับ ครับอันนี้ก็เป็นขั้นที่2นะครับ นัดหมายการเจรจาเตรียมการเจรจานะครับ แล้วก็ต้องเตรียมพร้อมนะครับ นัดแรกก็ คงจะเป็นเรื่องการทำความรู้จักคุ้นเคยกันนะครับ อาจจะไม่สามารถจบลงได้ในนัดเดียวก็มีเหมือนกันนะครับนัดเดียวจบนะครับก็มีเหมือนกันแต่ว่าคงไม่บ่อยครั้งนักนะครับเพราะนั้นเราก็ต้องเตรียมการนะครับครับสำหรับการเตรียมการก็ผมก็คงจะพูดแค่นี้ ในคราวต่อไปก็จะไปพูดถึงขั้นที่3ก็คือขั้นเริ่มต้นในการเจรจาต่อรองนะครับสำหรับวันนี้ ขอบคุณมากครับที่ติดตามช่วยกรุณาสำหรับท่านที่ยังไม่ได้กดติดตามก็กดติดตามแล้วช่วยกรุณาแนะนำผู้ที่ทำงานทางด้านนี้ผู้ที่เรียนทางด้านนี้ให้กดติดตามด้วยครับเพื่อที่ได้รับคลิปต่อไปโดยอัตโนมัติเพื่อเป็นการเผยแพร่ความรู้เป็นวิทยาทานในวงกว้างต่อไปนะครับสำหรับวันนี้ขอบคุณมากครับสวัสดีครับ